เอาละครับเราจะไปกันที่คุณหมอสุรพงษ์ สืบวงศ์ลี
ค่ะ
ที่ต้องขอคุยกับคุณหมอสุรพงษ์ สืบวงศ์ลี
เพราะคุณหมอโพสต์อะไรบางอย่างทำให้เราคิดกันไปเยอะ
คุณหมอสุรพงษ์เป็นอดีตรองนายกรัฐบาลไทยรักไทย
ค่ะ อยู่กับพรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทย
รัฐบาล สมัครสุนทรเวช
อืม
แต่ว่าเป็นอดีตรัฐมนตรีสมัยไทยรักไทยและเป็น อดีตรองนายกสมัย สมัครสุนทรเวชถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่ค่ะ อืม
คุณหมอ สุรพงษ์หมอเลี้ยบโพสต์ Facebook สั้นๆว่าผมเคยเสนอให้เกิดการ disruption ของพรรคเพื่อไทยมาตลอด2ปีที่ผ่านมา และรอว่าเมื่อไหร่จะเกิดขึ้น
มาถึงวันนี้
มาถึงวันนี้ผมเฝ้ามองการเปลี่ยนแปลงในพรรคเพื่อไทย
ด้วยความหวัง
ด้วยความหวัง
หวังจะให้เกิดอะไรขึ้นอย่างไรไปกันที่คุณหมอสุรพงษ์ สืบวงศ์ลีเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณหมอฮะ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณมรอนครับ
ค่ะ
ครับ ที่บอกว่า เคยเสนอให้เกิดการ disruption ของพรรคเพื่อไทยมาตลอด2ปีและรอว่าเมื่อไหร่จะเกิดขึ้น ถามนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปถามเรื่องของความหวังถามว่า disruption ที่อยากจะเห็นใน
ครับ
ดิสรัปขนาดไหน
พรรคเพื่อไทยในช่วง2ปีที่ผ่านมา มันต้องอย่างไรครับจึง disruption ครับ
ครับคือผมเคยโพสต์ตั้งแต่ต้นปี 2561 นะครับ
หก
ครับ
เพราะตอนนั้นเนี่ยคือสังเกตว่า หลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยกำลังเปลี่ยนไปโลกกำลังเปลี่ยนไป
ครับ
คนกำลังเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทยด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าตอนนั้นผมติดตามในแง่การเมืองระหว่างประเทศก็จะเห็นอย่างของนิวซีแลนด์
ครับ
นายกรัฐมนตรีจาซินดาอาร์เดน
ครับ
ซึ่งเพิ่งขึ้นมาสู่ตำแหน่งแล้วก็ได้เห็นเลยว่าเป็นคนรุ่นใหม่มีแนวคิดที่แบบน่าสนใจหรือแม้แต่อย่างที่ฝรั่งเศสที่เกิด พรรคอองมาร์ชที่ทำให้มาครองสามารถจะชนะเลือกตั้งได้นี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
นั้นก็เลยคิดว่าสถานการณ์แบบนี้น่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยที่ว่า
อืม
คือเรื่องปัญหาทางโลกร้อนปัญหาเศรษฐกิจที่มีความเหลื่อมล้ำมากขึ้น
ครับ
รวมทั้งคนรุ่นใหม่
ครับ
ซึ่งมีแนวความคิดแตกต่างไปจากคนรุ่นผมรุ่นคุณดนัยรุ่นคุณอมรรัตน์นะครับ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นพรรคการเมืองผมก็เขียนทำนองนี้ว่าพรรคการเมืองแบบไทยรักไทยเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วไม่สามารถจะตอบรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
ฉะนั้นพรรคการเมืองแบบใหม่จะต้องสนใจว่าสถานการณ์ของประเทศของสังคมเปลี่ยนไป
อืม
ครับ
เรื่องของคนรุ่นใหม่ที่ไม่ได้มีโอกาสเลือกตั้งตั้งแต่ปี 2557 เขาจะเปลี่ยนไปอย่างไรแล้วก็รวมทั้งเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยคงจะต้องมีการประยุกต์เข้ามาใช้ให้มากขึ้น
ครับ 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 ครับ
คงจะต้องมีคนรุ่นใหม่อายุ 30-40 เข้ามา ในการเมืองมากขึ้นที่เชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเรื่อง เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์อะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็รวมทั้งใช้โซเชียลมีเดียเป็นตัวขับเคลื่อนซึ่งนั้น
ครับ ครับ
ก็เป็นการมองก่อนที่จะเกิดการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันก็ได้พิสูจน์แล้วว่า กรณีของพรรคอนาคตใหม่ก็ดีหรือพรรคไทยรักษาชาติก็ดีก็จะเป็นเห็นทิศทาง
ครับ
ที่จะเป็นพรรคการเมืองในแบบใหม่แต่โชคไม่ดีที่ทั้งสองพรรคถูกยุบไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นมาถึงตอนเนี้ยผมก็เคยบอกพรรคพวกในพรรคเพื่อไทยรวมทั้งเองก็เคยโพสต์ Facebook ด้วยที่เคยได้คุยคุณดนัยคุณอมรรัตน์ว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยนี่ต้องการการปฏิรูปใหญ่เพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะมีการปฏิรูปเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับปรากฏว่า2 ปีที่ผ่านมา ไม่ได้เห็นการปฏิรูปอย่างแท้จริง เกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับ
คือผมคิดว่ามีความพยายามที่จะมีการปรับเปลี่ยน disrupt จากภายในนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าการ disrupt จากองค์กรที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมีโครงสร้างที่ค่อนข้างจะแบบแน่นหนาเนี่ยก็ยากมากพอสมควรนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็คงมีความพยายามเหล่านี้มาเป็นระยะระยะซึ่งผมเองเนื่องจากว่ามีพรรคพวกที่ยังทำงานเป็นนักการเมืองในพรรคเพื่อไทยอยู่ก็ได้ไถ่ถามด้วยความ สนใจนะครับก็ถามมาแล้วก็พบว่าก็มีการคลี่คลายไปเป็นลำดับ
ครับ ครับ ครับ
อย่างที่ผมเรียนว่ามันถ้าไม่ มีการดิสรัปเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างมันจะทำให้พรรคเพื่อไทยไม่สามารถพัฒนาก้าวกระโดดเพื่อที่จะรับภารกิจใหม่ๆได้
ครับ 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 ครับครับ
แล้วก็เห็นความชัดเจนมาเรื่อยๆนะครับคือ
ครับ ครับ
อืม
อย่างที่เกิดขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจริงๆผมไม่ได้แปลกใจเลยเพราะว่า
อืม
ไม่แปลกใจอืม
คิดว่ามันถึงวันหนึ่งเนี่ยต้องเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของความเสียสละความใจกว้างของคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยที่มองเห็นปัญหาแล้วก็ต่างฝ่ายตามเริ่มมีความรู้สึกว่าจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขโดยเฉพาะอย่างยิ่งพัฒนาการในแง่ทางการเมืองการมีส่วนร่วมของเยาวชนในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาผมว่า
ครับ
น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เกิดการทบทวนเรื่องนี้อย่างจริงจังครับ
ครับ ถามนิดนึงนะครับการลาออกของคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยนะครับ มันเกิดจากอะไรครับ
อืม
คือผมคิดว่าอย่างที่เรียนไปแล้วฮะว่าคือ ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ยบางทีโดยธรรมชาติขององค์กรนะครับก็ต้องยอมรับว่าถ้าหากอย่างองค์กรธุรกิจถ้ารุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าเนี่ยยังบริหารจัดการอยู่เนี่ยรุ่นลูกก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้นำเอาความคิดใหม่ๆเข้ามาปรับปรุงทำให้กิจการนี้เติบโตเช่นเดียวกันคือถ้ามีนักการเมืองอาวุโสที่แบบยังทำงานยังเต็มกำลังอยู่คนรุ่นใหม่ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาแสดงบทบาทความสามารถนี่ค่อนข้างน้อยนะครับ
ด้วย
ผมต้องเรียนว่าผมโชคดีตอนที่อยู่ไทยรักไทย
ครับ ครับ
ตอนนั้น ได้รับโอกาสให้มาทำงานในเรื่องของหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า
ครับ ครับ ครับ
คือถ้าไม่ได้รับโอกาสอย่างนั้นเนี่ยผมเองก็คงจะ
ก็ทำไม่ได้
ไม่ ได้มีโอกาสมาทำงานทางการเมืองแบบนี้เลยงั้นก็ต้องเรียกว่า
โอเค ครับ
มาถึงวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยเองก็ได้ให้โอกาสคนรุ่นใหม่ผมเชื่อว่าการปรับเปลี่ยนครั้งนี้เราจะเห็นคนหน้าใหม่ที่อาจจะ
ครับ
เป็นสสก็ดีหรือเป็น
ครับ ครับ
คนที่ทำงานการเมืองก็ดีแต่ว่าไม่มีโอกาสที่ขึ้นมารับผิดชอบการบริหารพรรคเพื่อไทยอย่างเต็มตัวเนี่ยคงจะได้เห็นผมว่าอย่างนี้นะครับ
ครับ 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 โอเค โอเคโอเคทีนี้เขาวิจารณ์กันอย่างนี้สิครับ คุณหมอครับพูดกันตรงๆนะเขาวิจารณ์ว่าที่หญิงหน่อยต้องไขก๊อกเนี่ยไม่ใช่เพราะต้องการจะหลีกทางให้กับคนรุ่นใหม่หรอกคนรุ่นใหม่กลุ่มไหนก็ไม่ทราบหน้าตาเป็นอย่างไรก็ยังนึกกันไม่ออกไม่ใช่เพราะจะหลีกทางให้คนใหม่หรอกแต่แพ้เกมคนแก่ด้วยกัน
อืม
ไม่ใช่หลีกทางคนรุ่นใหม่แต่แพ้เกมคนแก่ด้วยกันนี่แหละเขาวิจารณ์กันอย่างนั้น
ครับ
คุณหมอคนเก่าคนแก่ที่นั่นคุณหมอมองอย่างไรครับพูดตรงๆเลยคุณหมอ
เออ ในฐานะคนเก่าแก่
เพราะว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับคือถ้าบอกว่าเป็นการแพ้เกมมันก็จะต้องมี
อืม
คนถ้าคำที่คุณดนัยพูดคือคนแก่
ฮะ
ขึ้นมาแบบครองอำนาจในพรรคเพื่อไทยซึ่งผมคิดว่าไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ
ฮะ
คือผมคิดว่า สิ่งที่ผมอยากจะเห็นและผมคิดว่าก็หวังว่าจะเห็นนะครับก็คือว่า
ฮะ
คนแก่เนี่ยถอยกันออกหมด แล้วก็คนรุ่นใหม่ขึ้นมาทำงานกันจริงจังซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นว่าไม่ใช่ว่าเป็นการเรื่องของเกมภายในพรรคเพื่อไทยละแต่เป็นเรื่องของการที่ทุกฝ่ายที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเห็นว่ามันถึงยุคของคนรุ่นใหม่แล้วก็ได้พยายามถอยตัวเองออกมาครับ
ครับ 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 โอเคครับ ครับครับ คุณหมอยืนยันนะฮะ insight ที่คุณหมอได้มาก็คือคนแก่จะถอยหมดนะ
อืม
ไม่ใช่เป็นเรื่องคนแก่คนแก่ตีกันนะแต่คนแก่พร้อมจะถอยหมดใช่ไหม
เออ
คือเท่าที่ผมประเมินอย่างนั้นนะครับ
ฮะ
ยกเว้นแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขบางเงื่อนไขคือผมว่าเงื่อนไขที่เป็นไฟบังคับแน่ๆคือตำแหน่งหัวหน้าพรรคซึ่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องถือว่าเป็นพรรคฝ่ายค้านที่ใหญ่ที่สุดในสภาผู้แทนราษฎร
อืม
ฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นตรงนั้นก็จะต้อง เป็นสสเพราะว่าจะต้องดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านด้วยตรงนั้นก็จะเป็นไฟบังคับว่าต้องเป็นสสที่มีบารมีพอสมควร
ฮะ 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 ครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆใครจะมาเป็นก็ได้นะครับแต่ตำแหน่งอื่นๆผมคิดว่าระดับเลขาธิการพรรคกรรมการบริหารพรรคเนี่ยผมตั้งใจนะผมหวังว่าอยากจะเห็นคนรุ่นใหม่เข้ามา
ครับครับ ครับ ครับครับ
ทำหน้าที่เรื่องนี้ให้มากขึ้นครับ
ถ้าเช่นนั้นถามแบบฟันธงตรงประเด็นไม่ต้องอ้อมค้อมสมมติว่าเลขาธิการพรรคคนใหม่เอาละ
อยากเห็น
ปู่สมพงษ์อมรวิวัฒน์ก็คงจะ return นะครับเป็นไฟบังคับ
เออหัวหน้าพรรคอืม
ก็แล้วแต่จะอธิบายกันไปสมมุติว่าเลขาธิการพรรคคนใหม่ ประเสริฐจันทรรวงทองหรือโจ้ยุทธพงศ์จรัสเสถียรหรือวรวัฒน์เอื้ออภิญญากุลอย่างนี้ใหม่ไหมครับ
ใหม่ตรงไหน เออ
อย่างนี้เป็นความหวังอย่างนี้เจนไหนครับ
อันนี้เจนไหนไหมคะ อันนี้เจนเก่าเจนใหม่ดีคะอืม
คือถ้าถามว่าใหม่ไหมนะครับอาจจะเป็นหน้าใหม่แต่ว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมว่าขึ้นอยู่กับที่ประชุมของพรรคเพื่อไทยเองนะครับที่จะต้องเลือกคนที่เหมาะสมขึ้นมา
อืมอืม อืม อืมอืม
ผมคงไม่สามารถจะไปทำนายได้ว่าเขาจะเลือกใครแต่ว่าผมคิดว่าองค์คาพยพต่างๆเนี่ยเราจะได้เห็นคนหน้าใหม่มากขึ้นหวังว่าอย่างนั้นแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ก้าวแรกเพราะก้าวต่อไปเนี่ยพรรคเพื่อไทยอาจจะต้องมีการดิสรัปในเรื่องอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวคิดในเรื่องของ
ครับ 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 ครับครับ ครับ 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 ครับ
กลไกต่างๆในการที่จะสื่อสารจากพรรคไปถึงประชาชนให้มากขึ้นครับ
ครับ ครับ โอเคเขา พูดกันว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ทางพรรคเพื่อไทยเขาจะ มาขอร้องให้กลุ่มแคร์เนี่ย
Come back กลับไปร่วมงาน
กลับไปซ่อมแซมบ้านเพื่อไทยกันสักนิดหนึ่งกลับไป comeback สักนิดหนึ่งเขามาชวนให้ช่วยไปซ่อมแซมบ้านสักนิดหนึ่งเนี่ยจะกลับไหมฮะ
กลุ่มแคร์ทั้งหลายรวมทั้งคุณหมอสุรพงษ์ด้วย
กลุ่มแคร์จะกลับไหม รวมถึงคุณหมอด้วยนะ
<laughs>
จะกลับไหม
คือเบื้องต้นต้องเรียนกับว่าเพื่อไทยคือพรรคการเมือง
ฮะ
ส่วนกลุ่มแคร์เนี่ยเราตั้งเป้าว่าเป็นเครือข่ายที่คิดแล้วก็นำไปสู่การขับเคลื่อนสิ่งที่เราคิดให้เป็นจริงนะครับ
ฮะ ฮะ ฮะ
ค่ะ
คือถ้าย้อนความไปอย่างตอนที่ทำเรื่องหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า30 บาทรักษาทุกโรค
ฮะ
มีคนเคยเสนอโมเดลว่าโมเดลคือสามเหลี่ยมขยื่นภูเขาก็
ค่ะ
ครับ
คือจะต้องมีองค์ความรู้อันที่หนึ่งอันที่สองคือจะต้องมีการขับเคลื่อนทางสังคม
ครับ
อันที่สามก็คือจะต้องมีการเชื่อมต่อกับการเมือง
ครับ
ซึ่งผมว่าในส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองคือเรื่ององค์ความรู้กับการเคลื่อนไหวสังคมเนี่ยเป็นบทบาทที่ไม่ค่อยมีใครทำมากนักในแง่ของที่เป็นภาพใหญ่นะฮะอาจจะเป็นเรื่องราวเฉพาะเรื่องไป
ครับ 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 ครับ
นั้นแคร์ตั้งขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์นี้คือสร้างเป็นเครือข่ายที่จะเชื่อมร้อยองค์ความรู้ทั้งหมดนะครับแต่แน่นอนประเด็นคือจะต้องมีการเชื่อมต่อกับการเมืองเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถจะนำเอาสิ่งที่คิดเนี่ยไปให้เกิดประโยชน์ในการผลักดัน
ครับ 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 ถูกต้อง
ในการบริหารประเทศได้
ถูกต้อง
ก็มีคนถามอยู่เสมอว่าแคร์จะเป็นพรรคการเมืองไหมซึ่งเราก็บอกยืนยันว่าเราเนี่ยก็คือเครือข่ายแต่เราไม่ได้ปฏิเสธว่าถ้าพรรคการเมืองจะมาเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะทำ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ให้การดำเนินของนโยบายต่างๆเนี่ยไปได้จริง
ครับ ครับ ครับครับ
นั้นถ้าบอกว่าพรรคเพื่อไทยมีอะไรที่อยากจะนั่งพูดคุยกันกับทางแคร์
อืม
หรือจะให้แคร์เสนอแนะอะไรว่าอยากจะเห็นพรรคเพื่อไทย มีการปรับเปลี่ยนอย่างไรเพื่อให้เป็นพรรคการเมืองที่จะตอบรับกับภารกิจที่จะรออยู่ในอนาคตข้างหน้าได้ผมคิดว่าเรื่องที่น่ายินดีแต่ว่า
ครับ ครับ โอเค
ยังไงแคร์ก็ยังอยู่ต่อไปแน่นอนครับผม
โอเคเข้าใจเข้าใจกลุ่มแคร์ก็ยังอยู่แต่คนในกลุ่มแคร์
มา จะกลับ
จะกลับไปช่วยซ่อมแซมบ้านไหมล่ะ
จะกลับไปช่วยแบบจริงๆจังๆเหมือนอดีตไหมคะอืม
คนในกลุ่มแคร์จะกลับไปช่วย
คือถ้ากรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย ชุดใหม่เนี่ยอยากจะได้มีการพูดคุยเพื่อที่จะรับฟังความเห็นของแคร์ก็ยินดีครับแต่ว่าถ้าบอกว่าเราจะลงไปนั่งทำเองอะไรคงไม่ใช่เป็นบทบาทที่แคร์จะไปทำอย่างนั้นครับ
ครับ อ๋อโอเค ถ้าฉะนั้นถามคุณหมอตรงๆคุณหญิงอ้อมาชวนกลับนะครับเรามีเงื่อนไขกับคุณหญิงอ้ออย่างไรบ้างครับ
ผมคิดว่าคุณหญิงคงไม่ได้มาชวนมั้งครับ <laughs> เพราะท่านก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าคนที่ใกล้ชิดกับแคร์มากที่สุดที่ใกล้ชิดกับพรรคเพื่อไทยผมก็คือคุณภูมิธรรมนะครับ
อ๋อฮะ ฮะฮะ
อืม
คุณภูมิธรรมถ้ามาบอกว่าเอ้ยมาไปร่วมประชุมพูดคุยเสนอแนะได้ไหมก็คงไปอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับ
เออ
ก็สามารถที่จะไปให้ข้อเสนอได้แต่ว่าแล้วแต่
อ๋อครับ ครับ
ไปร่วมงานล่ะ
ว่าเขาจะ
ครับ
เออ
ฟังหรือไม่อย่างไร
ครับ
อืม
ครับครับคำถามสุดท้ายครับใน Facebook ของคุณหมอนะครับและย่อหน้าที่2ซึ่งเป็นย่อหน้าสุดท้ายนะฮะมาถึงวันนี้ผมเฝ้ามองการเปลี่ยนแปลงในพรรคเพื่อไทยด้วยความหวังคำถามก็คือ คุณหญิงหน่อยไขก๊อก ทำให้เกิดความหวังครั้งใหม่ๆโอเค ไอความหวังตรงนี้หวังว่าใครจะเข้ามานำพรรคอย่างแท้จริงไม่ใช่คุณสมพงษ์ที่เป็นหัวหน้าพรรคแค่ในนามนะ
อืม อืมจะเห็นอะไรคะความหวังจะเห็นอะไร
ครับ คือความหวังนี้ไม่ได้เกิดจากที่คุณหญิงสุดารัตน์ท่านลาออกหรือคุณสมพงษ์ลาออกเนี่ยเพราะว่าความหวังที่ผมตั้งคือว่าถึงเวลาที่ว่าคนรุ่นใหม่ซึ่งผมเชื่อว่ามีคนเก่งๆมีความสามารถในพรรคเพื่อไทยจำนวนมากเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จะได้ขึ้นมาทำหน้าที่ในการกำหนดทิศทางของพรรคบริหารพรรคอย่างแท้จริงฮะคือไม่ใช่เป็นเพียงแค่สสหรือสมาชิกพรรคเท่านั้นครับ
ครับ ครับ โอเค โอเค
ค่ะ อ่ะรอดูต่อไปเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
เอาละครับคุณหมอ ผมก็พยายามจะหวังตามคุณหมอไปด้วยนะหวังว่าพรรคการเมืองของประเทศไทย จะพัฒนาต่อได้นะครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับผม
ขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีครับครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอสุรพงษ์
ครับ
สืบวงศ์ลีนะคะอดีตรองนายกนะคะ